สวัสดีครับทุกท่าน ผมเคจาก Market Pulse ต้อนรับเข้าสู่เช้าวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2025 ครับ ในที่สุด วันที่เรารอคอยก็มาถึงครับ วันนี้คือวัน NFP Day หรือวันศุกร์แห่งชาติ ที่ข้อมูลการจ้างงานชุดสำคัญที่สุดจะถูกประกาศออกมา และมันจะเป็นตัวชี้ชะตาว่าเฟดจะมอบของขวัญซานต้าเป็นการลดดอกเบี้ยให้เรา หรือจะแจกถ่านหินก้อนโตแทน เช้านี้ Bitcoin ของเราดูเหมือนจะตื่นเต้นจนนอนไม่หลับนะครับ ย่อตัวลงมารอที่ระดับ 92,000 ดอลลาร์ เพื่อเตรียมรับแรงกระแทกในคืนนี้ จับตา 3 ประเด็นร้อนวันศุกร์แห่งชาติ NFP Day ทำไมตัวเลขจ้างงานคืนนี้ถึงเป็นเดิมพันที่สูงที่สุดของปี Bitcoin Dip การย่อตัวลงมาที่ 92,000 ดอลลาร์ คือโอกาสซื้อ หรือสัญญาณเตือนภัย Risk Off Mode ทำไมนักลงทุนถึงรีบขายหุ้นและคริปโตก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้ และวางแผนการเทรดรับมือความผันผวน Macro Headlines NFP Day arrives. ตลาดการเงินทั่วโลกเข้าสู่โหมดระมัดระวังตัวขั้นสูงสุด เพื่อรอการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร NFP ในคืนนี้ ซึ่งจะเป็นข้อมูลชิ้นสุดท้ายที่จะตัดสินว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้าหรือไม่ BTC Pre-NFP Dip Bitcoin ย่อตัวลงมาซื้อขายที่ระดับ 92,000 ดอลลาร์ในช่วงเช้าวันนี้ หลังจากขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 93,500 ดอลลาร์เมื่อกลางสัปดาห์ นักวิเคราะห์มองว่าเป็นการปรับฐาน correction ปกติ เพื่อลดความเสี่ยงก่อนเหตุการณ์สำคัญ Risk off before weekend นักลงทุนสถาบันเริ่มลดพอร์ตการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง Risk off ก่อนเข้าสู่วันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อหลีกเลี่ยงความผันผวนที่อาจเกิดขึ้น หากตัวเลข NFP ออกมาผิดคาด ส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐปิดลบเมื่อคืนนี้ Market Overview มาเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดเช้านี้ครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและการระมัดระวังตัว ฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ปิดในแดนลบครับ NASDAQ 100 ปิดลบไป 0.4%และ S&P 500 ลบไป 0.3%เป็นการขายทำกำไรเพื่อลดความเสี่ยงก่อนข่าวใหญ่ครับ ที่น่าสังเกตคือ VIX Index หรือดัชนีความกลัว ดีดตัวกลับขึ้นมาใกล้ระดับ 20 อีกครั้งครับ แสดงว่านักลงทุนเริ่มซื้อประกันความเสี่ยงกันมากขึ้น ฝั่งสินทรัพย์ทางเลือก Bitcoin เช้านี้มีการย่อตัวลงมาครับ ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 92,000 ดอลลาร์ ลดลงมาจากจุดสูงสุดเมื่อวานประมาณ 1.5% Gold Spot ราคาทองคำยังทรงตัวในระดับสูงที่ 4,145 ดอลลาร์ครับ นักลงทุนยังคงถือครองเพื่อความปลอดภัย Macro Brief วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่อง ฉากทัศน์ของ NFP คืนนี้ และผลกระทบต่อตลาดครับ คืนนี้เวลา2ทุ่มครึ่งเราจะได้เห็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือ NFP ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 180,000 ตำแหน่งครับ Scenario 1 ดีต่อตลาด ตัวเลขออกมาต่ำกว่าคาด เช่น ต่ำกว่า 150,000 ผลกระทบ นี่คือสิ่งที่ตลาดหุ้นและคริปโตอยากเห็นที่สุดครับ เพราะมันแปลว่าเศรษฐกิจกำลังชะลอตัว เฟดน่าจะพอใจและอาจเริ่มลดดอกเบี้ยได้ Bond yield จะร่วง สินทรัพย์เสี่ยงจะพุ่งกระฉูดครับ Bad news is good news. Scenario 2 แย่ต่อตลาด ตัวเลขออกมาสูงกว่าคาด เช่น สูงกว่า 200,000 ผลกระทบ นี่คือฝันร้ายครับ แปลว่าตลาดแรงงานยังร้อนแรงเกินไป เงินเฟ้ออาจกลับมา เฟดอาจต้องคงดอกเบี้ยสูงยาวนานขึ้น Bond yield จะพุ่ง สินทรัพย์เสี่ยงจะโดนเทขายหนักครับ Good news is bad news. Scenario 3 กลางกลางๆ ตัวเลขออกมาตามคาด ใกล้เคียง 180,000 ผลกระทบ ตลาดอาจจะผันผวนในช่วงแรก แล้วกลับมาดูข้อมูลอื่น ๆ ประกอบ เช่น อัตราการว่างงานและค่าจ้างรายชั่วโมงครับ ดังนั้น คืนนี้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความผันผวนในทุกทิศทางครับ Stock Highlights มาดูหุ้นรายตัวที่น่าสนใจในวันศุกร์ที่แสนจะตึงเครียดนี้ครับ MicroStrategy และ Coinbase หุ้นกลุ่มนี้จะเป็นหนังตัวอย่างของ Bitcoin ในคืนนี้ครับ ถ้า NFP ออกมาดีต่อตลาด หุ้นพวกนี้จะวิ่งแรงกว่าเพื่อน แต่ถ้าออกมาแย่ก็เตรียมตัวเจ็บหนักกว่าเพื่อนเช่นกันครับ Nvidia และกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ หุ้นกลุ่มนี้จะอ่อนไหวต่อ bond yield มากครับ ถ้าตัวเลขจ้างงานออกมาต่ำยิวร่วง หุ้นกลุ่มนี้จะเป็นผู้นำในการฟื้นตัวครับ กลุ่มธนาคาร ถ้าตัวเลขจ้างงานออกมาแข็งแกร่ง และยิวพุ่งขึ้น หุ้นกลุ่มธนาคารอาจจะทำผลงานได้ดีกว่าตลาดรวมครับ เพราะจะได้ประโยชน์จากส่วนต่างดอกเบี้ย Crypto Corner มาโฟกัสที่ Bitcoin ที่กำลังย่อตัวลงมารอข่าวกันครับ Technical Status การย่อตัวลงมาที่ 92,000 ดอลลาร์ ถือว่ายังอยู่ในการปรับฐานปกติ Healthy Correction หลังจากที่ขึ้นแรงมาครับ ตราบใดที่ยังไม่หลุดแนวรับสำคัญ ภาพรวมขาขึ้นยังไม่เสียครับ Key Support แนวรับสำคัญในระยะสั้นคือโซน 91,000 ถึง 92,000 ดอลลาร์ครับ ถ้าคืนนี้ข่าวออกมาแย่แล้วราคาร่วงลงมา โซนนี้จะเป็นด่านแรกที่ต้องรับให้อยู่ Key Resistance แนวต้านสำคัญยังคงอยู่ที่จุดสูงสุดเดิมบริเวณ 93,500 ดอลลาร์ครับ ถ้าข่าวออกมาดี ราคาจะต้องเบรกแนวต้านนี้ให้ได้ เพื่อไปต่อที่ 5,000 Strategy สำหรับเทรดเดอร์วันนี้คือวันแห่งการรอคอยครับ การเปิดสถานะใหญ่ๆ ก่อนข่าวออกมีความเสี่ยงสูงมาก Gambling ควรรอให้ข่าวออกและตลาดเลือกทิศทางที่ชัดเจน ก่อนค่อยตามจะปลอดภัยกว่าครับ Traders Viewpoint ในมุมมองของเทรดเดอร์ วันศุกร์ NFP แบบนี้ กลยุทธ์คือ risk management first หรือการบริหารความเสี่ยงต้องมาก่อน ครับ กลยุทธ์ที่ต้องพิจารณา Reduce position size ถ้าคุณยังถือสถานะอยู่ การลดขนาดพอร์ตลงก่อนข่าวออก จะช่วยลดความเสียหายหากตลาดวิ่งผิดทางครับ Widen stop loss or wait ช่วงข่าวออก spread จะถ่างและกราฟจะเหวี่ยงแรงมาก Whipsaw การตั้ง stop loss ที่แคบเกินไปอาจโดนกินฟรีครับ ทางที่ดีคือรอให้ฝุ่นจางก่อน Don't chase the initial move จำไว้ว่าการเคลื่อนไหวแรกหลังข่าวออก มักจะเป็นการหลอก fake out ครับ ควรรอให้จบแท่งเทียน 15 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง เพื่อดูทิศทางที่แท้จริง Key takeaways and wrap up สรุปใจความสำคัญ วันศุกร์แห่งชาติครับ NFP Day วันชี้ชะตาดอกเบี้ยเฟดเตรียมรับมือความผันผวนสูงสุด Bitcoin ย่อตัว ราคาย่อมารอที่ 92,000 แนวรับสำคัญห้ามหลุด Risk off mode ตลาดปิดรับความเสี่ยงก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ Watch list สำหรับวันนี้ จับตา Bitcoin ที่แนวรับ 92,000 ดอลลาร์ ว่าจะรับอยู่หรือไม่ ติดตามปฏิกิริยาของตลาดต่อตัวเลข NFP ในคืนนี้อย่างใกล้ชิด ผมเคขอฝากไว้ว่า ในวันที่พายุเข้า สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การรีบออกเรือ แต่คือการดูแลเรือของเราให้ปลอดภัยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและปลอดภัยในคืนนี้ สวัสดีครับ